ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จนโลกทั้งโลกอยู่เพียงแค่ปลายนิ้ว จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสมาร์ทโฟนคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ จนมีผู้เปรียบเปรยว่าสมาร์ทโฟนคือปัจจัยที่ห้าของมนุษย์ไปเสียแล้ว แต่สิ่งที่มีข้อดีมากมาย ก็มักจะมีข้อเสียตามมา เนื่องจากอุปกรณ์เหล่านี้ต้องใช้ไฟฟ้าเพื่อเป็นพลังงาน แต่อุปกรณ์ที่ดีและได้มาตรฐานย่อมมีราคาที่แพงตามไปด้วย ดังนั้นจึงมีอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน แต่ราคาถูกเกิดขึ้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้บริโภค แต่อุปกรณ์ที่ราคาถูกนั้นกลับมีอันตรายแฝงมาด้วย
อ๋อเหตุการณ์ในวันนั้นเหรอคะ ก็คือว่าดิฉันนะคะได้ใช้โทรศัพท์อยู่ยี่ห้อหนึ่งแล้วก็วันนั้นกะว่าจะชาร์จแบตโทรศัพท์เพราะว่านอนเล่นไปแล้วแบตโทรศัพท์กำลังจะหมด ก็เลยหาที่ชาร์จแต่หาที่ชาร์จของแท้ไม่เจอ ก็เลยไปเจอตัวที่เป็นหินชาร์จของปลอมที่ซื้อตามตลาดอะค่ะ ก็เลยเอามาลองเสียบชาร์จดูก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าไฟอาจจะสูงกว่ากันหรือเปล่าดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ พอเสียบเข้าไปแล้วดิฉันก็ได้ยินเสียงจี๊ดจี๊ดออกมาจากในรูปลั๊กเหมือนเหมือนเหมือนกำลังทำปฏิกิริยาสักอย่างกันอยู่ดิฉันก็เลยตัดสินใจดึงโทรศัพท์ออกจากตัวสายชาร์จ แล้วมันก็ระเบิดดังปั้งขึ้นมาแล้วคัทเอาท์ที่อยู่หอก็สับแบบ สับสวิตช์ไฟลงดิฉันตกใจมากเพราะมาเห็นภาพอีกทีหนึ่งตอนที่ หัวชาร์จมันไหม้เกรียมเป็นสีดำสีดำหมดแล้ว
คุณศิริลักษณ์ จันทร์มนตรี คือหนึ่งในผู้ที่มีประสบการณ์จากอุปกรณ์ชาร์จแบตโทรศัพท์ที่ไม่ได้มาตรฐาน เนื่องด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ผนวกด้วยราคาที่ถูกกว่าของที่ได้มาตรฐาน จึงทำให้ผู้บริโภคกล้าเสี่ยงกับอันตรายที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์ปลอม
ก็ส่วนมากก็จะเป็นนักศึกษานะครับ แล้วก็วัยทำงานครับผม อ่าไม่เกี่ยวนะครับกับตัวนี้เพราะว่าลูกค้าส่วนมากที่ซื้อสายชาร์จในราคาถูกก็รู้ว่าเป็นของก๊อปอยู่แล้ว นะครับ คือส่วนนี้ทางร้านก็ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ตัวที่อ่า ไม่มีปัญหาก็ต้องซื้อจากศูนย์ในราคาค่อนข้างจะแพงกว่ากันค่อนข้างเยอะ ถ้าอย่างสมมติ iPhone ตัวหนึ่งราคาที่ศูนย์ก็ตกประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท อย่างที่เราขายก็แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าลูกค้าพอใจในการซื้อสินค้าของเราก็ ต้องยอมรับในสิ่งที่จะเป็น
<laughs> คำแนะนำจากคุณกั๊ก ผู้จำหน่ายอุปกรณ์ชาร์จแบตโทรศัพท์ ร้าน เค แอนด์ เค โมบาย ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกคุณภาพของสินค้า แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของราคา จึงทำให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่เลือกสินค้าจากราคามากกว่าความปลอดภัย
สมัยนี้ค่อนข้างมองได้ยากครับถ้าเกิดจากรูปลักษณ์ภายนอกเองค่อนข้างทำได้เหมือนมาก นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสินค้าที่ไม่ได้ซื้อจากหน้าร้านที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างถูกกฎหมายจริงๆนะครับก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นของปลอม จริงๆแล้วเนี่ยหลักการชาร์จจริงๆเนี่ยต้องควรดูตั้งแต่ปลั๊กสามตาอันดับแรกเลยปลั๊กสามตาต้องมีฟิวส์ support ด้วยถึงจะดีที่สุด เพราะเราซื้อในเมื่อเราสามารถคือเครื่องที่ราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทได้เนี่ยถึง สามหมื่น บาทเนี่ยการใช้ปลั๊กที่มีคุณภาพหน่อยอย่างเช่นแบรนด์ดังๆหน่อยที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ขึ้นไปเนี่ยที่ไม่ใช่สองร้อยกว่าบาทนะครับที่มันมีฟิวแยกให้อย่างนั้นจะคุ้มค่ากว่า ลูกค้าเองอ่ะรู้เท่าไม่ถึงการไม่สามารถแยกได้ออกว่าตัวนี้เป็นของจริงหรือของปลอมนะครับเราต้องมีหน้าที่แจ้งเขา ว่าเวลาดูดูยังไงลักษณะเป็นยังไงครับผม
จากคำแนะนำของคุณป้อง ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์สื่อสาร และผู้จัดการร้านไอสตูดิโอ สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ชี้ให้เห็นว่า ปัจจัยที่ก่อให้เกิดอันตราย ล้วนสามารถป้องกันได้ โดยทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภค ในการเลือกใช้อุปกรณ์ในการชาร์จแบตโทรศัพท์ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าผู้บริโภคทั้งหลายคำนึงถึงความปลอดภัยมาก่อนราคา เพราะผลลัพธ์ที่ต้องแลกกับอุปกรณ์ราคาถูกไม่ได้มาตรฐาน อาจไม่คุ้มกับสิ่งที่ต้องเสียไป